สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ อู่ยงยศการช่างครับ มาเปลี่ยนล้อแม็กคือดีแม็กไอเป้และเต่าครับ ไอเป้ โอ้ สวัสดีครับผม ไม่ได้ปากันเมินน่ะ
เอ๊ะปากกับเมือนแล้ว
อยู่ห่างๆกันหน่อยช่วงนี้ เป็นระยะนะครับ โอ้เปลี่ยนล้อใหม่เฮ้ย
แต่ง ต้องรถแต่งต้องเสี่ยงหน่อยเลย
โอ้ ต้องเปลี่ยนน็อตล้อแล้วก็ช่างปัก
ต้องรถแต่งต้องเสี่ยงอย่างนี้ป่ะ
โอ้ถ้าอีบ่ได้อีบ่ได้บ่ผ่านบ่ผ่าน บ่ผ่านถ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวมาซ่อตังค์อ่ะ
ใส่
มาซ่อตังค์
น็อตเริ่มนี่บ่ผ่านบ่ผ่านเนาะ มันต้องใส่น็อตแต่งเนาะมันต้องตัวดำด้านเนาะตัวนั้นตัวยาวเนาะ
เหมือนแม่งรถโหดมาทันทีเลยอ่ะ
โอ้ต้องสั่งน็อตล้อละอันอ่ะมาได้มาได้มาได้บ่ผ่าน
ได้เนาะ
เอาอีกก่อนเอาอีกก่อน
ก็ก้อยยิงเนอะเดี๋ยวจะทอลอกนะก็ก้อยก็ก้อยก็ก้อย ก็ก้อยยิงก็ยิง
หัวลำน่ะ
แม็กไม่จะทะลอก อันนี้มาเอลอูช่างปักครับส่งไอ้เป็ดเลยเต่าเปลี่ยนล้อแม็กครับผม อู่ยงยศกันช่างนะครับ อยู่เส้นจะขึ้นอำเภอปายนะครับแม่แตง ราคาพิเศษครับ รถเสีย ไฟบัตรชาติสตาร์ทบัตรติด ติดต่อได้ครับ อู่ยงยศกันช่าง โอ้หมอเราไปได้
หมอหมอ ยอดยอด
เปลี่ยนน็อตล้อมกำเนาะ
รอกัน
อู่ช่างปักนี่เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางเปลี่ยนมีชุดแต่งด้วยนะครับ ที เจ เอ็ม มั้งเหรอ
ที เจ เอ็ม
มีเต็นท์ผ้าใบสายออฟโรดนะครับ เต็นท์หลังคาก็มีนะครับ เดี๋ยววันหน้าช่างเกมจะมารีวิวนะครับ วันนี้เรามามาขำละ สายแคมปิ้งครับ มีมดช่วงลงช่วงล่างออฟโรดมีมดครับ
ยังรออ่ะเออแบบเป็นสอง
โอ้เหมาะแต่แต่เนอขอยืมไปลุยดอยสักคำหมอลองลองเมื่อคืนนี้เลยบอ ลองคิปเปอร์อะเป้
ฮะ
ลองคิปเปอร์
โอ้ลองเถอะ
ก็ออฟโรดแล้วลองไปผ่านหน่อยกัน เอารอรอ ดูลงดินลงดินเป็นในห้อง
สูงเท่าเดิม
โอ้หล่อจับซูมพอดีเหรอ
สูงสูงเท่าเดิม ไหนเขาเรียกไฟฟ้าไง
อ่า เวลาถอดใส่ต้องปอนทุกครั้งนะครับอ้าวช่างใหญ่อ่าโถ ของจริงครับมาตรฐาน ระดับศูนย์บริการนะครับ นี่มาดูล้อหน้า โชว์ดุมเลยนะ อ๋อเหมาะเหมาะเหมาะ
ทำดุมสีอย่างเดียวสีม่วงบ่ รอไว้เนาะ
รอเนาะ
อ่าผ้าสุดยอดสุดยอด
แถมคันเร่งไฟฟ้าตัวเอง โอ
นี่
้ มาเป้รีวิวการติดตั้งไหมเป้
อภินันทนาการจากเสียปักครับ
เสียปลั๊กอูยุงยกกันช่างนะครับเดี๋ยวช่างเกมอย่าเอา แปะเพจไว้เห็นแล้ว โอ้เหมาะแต่แต่เนอะ อ่ามาดูการติดตั้งคันเร่งไฟฟ้า แบบง่ายๆนะครับ เป้เอาเอากุญแจรถออกก่อนเนาะ มันเสียงมัน อ่า ง่ายๆครับคันเร่งไฟฟ้าของ อี ซี ยู Shop นี่ครับ
ของมันต้องมี
ดูยี่ห้อครับ อี ซี ยู Shop ช่างปักแถมให้ครับ แต่สามารถติดต่อช่างปักได้นะครับมีครับ
มีทุกอย่างครับกล่อง
จะแต่ง จะออฟโรดจะเลสซิ่งมีครับนะครับมีทุกรุ่นลองติดต่อมาได้ทางเพจนะครับเดี๋ยวช่างเกมจะแปะเพจไว้เนาะ เพจ Facebook
เอ๊ะช่างเกมมันงัดอยู่เลยวะ
ดึงกิ๊บออกเลยดึง มันจะเป็นล็อกเนี้ยล็อกเนี้ย เนี่ยล็อกเนี้ย เนี่ยบีบบีบแล้วก็ดึงจักขึ้น
โอ้ซ้ำอยู่หลายเพเลย มาทันตั้งตัวเนี่ยเสียปักขึ้นเลยเนี่ยโอ้
หืม เซอร์ไพรส์อ่ะ
เซอร์ไพรส์มากเลย
เปลี่ยนยางแถมคันเร่งไฟฟ้า ใจจ้างมาหน่อยฮะ ไอ แซด ทู อี ซี ยู Shop นะครับออกยัง
ยัง
นี่เป็นโหมด อ่า อุ้ย
แห้ง
มันได้แหงเหล้าแหงเบียร์ก้านี่ กดเลือกโหมดนะครับตืดตืดตืด
เกมไปได้เลย
ไหนเอาขอกล้องไปพอกัน เอากล้องไปถ่ายกันมั้ง ไหนอ๋อปลั๊กนี้นะครับนะครับ ดึงปลั๊กนี้ออกนะครับ ครับคุณผู้ชมมาดูดึงปลั๊กนี้ออกนะครับ มาโป้นมือช่างเกมเป้แต่เตา อ๋อปลั๊กนี้ออกแล้ว เอาเครื่องไฟฟ้ามา อ่าดูนะครับอันนี้เสียบ ตัวนี้เสียบแทน แล้วเอาตัวนี้ไปเสียบบนอีกทีนะครับ อ่าเรียบร้อย ให้เป็นแบบนี้เนาะ ที่เหลือก็เดินสาย เดินสายเนาะ เดินสายลอดลอดมาอาจจะติดไว้ไหนเป้
น่าจะประมาณ
ติดไว้ดีเนาะ แล้วก็เดินสายมาเนาะ โอเค อ่าเรียบร้อยสมมุติว่าติดนี่เนาะ ไปเป้ ต้องไปลองลองยางแล้ว นวดยางนวดยาง
ลองยางกับลอง เครื่องไฟฟ้า
ลองก็เล่นไฟฟ้าเนาะ ไปนวดยางเอา สนใจติดต่อรับช่างปักอู่ยงยศการช่างนะครับ จากคลิปการติดตั้งคันเร่งไฟฟ้าเมื่อคืนนะครับ ตอนนี้เราทดสอบกันเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เลือกโหมดที่สองนะครับเวลาเลือกโหมดนะครับกด เนี่ยครับ กดไปเรื่อยๆเนาะ จะมีอยู่เก้าโหมดนะครับอันนี้เป็นรุ่นเก่าเนาะ รุ่นเก่าใช้กดรุ่นใหม่จะเป็นบลูทูธผ่านมือถือนะครับเนาะ อันนี้ รถไอเป เอาห้อยไว้ก่อนครับเนาะ ยังไม่ได้ซื้อกาวมาติดใหม่เนาะ เราวิ่งใจโหมดสองนะครับโหมดสองวิ่ง โอเคครับ สนใจก็ฝากติดตามเพจครับ อู่ยงยศการช่างนะครับ ช่างปักนะครับ ราคาพิเศษครับ มีชุดแต่งสายแคมปิ้ง มีเต็นท์หลังกระบะ มีเต็นท์หลังคา มีชุดแคมปิ้ง โฟร์วีลไดรถยกรถ จะโหลดต่ำยกสูง จะเลสซิ่ง แต่งแรงนะครับ มีหมดทุกอย่างนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ